สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน วันนี้นะคะเรามาเป็นพลังงานความรักของชาวธาตุดินนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภานี้เป็นต้นไปนะคะ จะทำเป็นแบบ 1 ครั้งนะคะธาตุดินประจำเดือนพฤษภาคมธาตุดินประจำเดือนมิถุนายนแบบนี้นะคะ เราจะไม่แบ่งเป็นครึ่งหลังแล้วก็ครึ่งแรกแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูไกด์แดนซ์ก่อนเลยค่ะว่าพลังงานความรักนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ประจำเดือนนะคะ พฤษภาคมนี้นะคะ เดือนนี้แหละนะคะ เป็นเดือนวันที่ 1 พฤษภาคมวันแรงงานนะคะ Happy Birthday ใครที่เกิดเดือนพฤษภาคมหรือว่าชาวธาตุดินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานความรักชาวธาตุดินค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ 7 เหรียญ 13 นะคะ เลข 13 โอเคนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของการรอคอยนะคะ การรอคอย การรอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ กับสิ่งที่กำลังจะเป็นการเริ่มต้นในจังหวะที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่า บางสิ่งบางอย่างจะได้กลับมา บางสิ่งบางอย่างจะได้เริ่มต้นใหม่ ความ balance นะคะ ระหว่างความรู้สึกความสัมพันธ์ โอกาสนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นกับใครบางคนหนึ่งที่เขามีความแตกต่างจากคุณพลังงานค่ะ Devil ค่ะ The High Priestess ว้าว ชาวธาตุดินนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีอะไรใหม่ๆที่ต้องทำ หรือว่ากำลังคิดค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆนะคะ เหมือนกับว่ากำลังจดจ่อที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็รู้สึกว่ายังรอจังหวะนะคะ ในช่วงของชีวิตอยู่ เรื่องราวของความสัมพันธ์ ความรักคุณจะได้พบเจอกับใครที่เขามีความสุข ที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ ความกระจ่างความเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์เดินหน้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความสุข มีช่วงเวลาแห่งการรื่นเริง ความสุขสมหวังนะคะ การขยับสถานะความสัมพันธ์ 7 ดาบ พลังงานความรักชาวธาตุดินค่ะ ขออีก1ใบ 10 ไม้เท้า มันยากเหลือเกินนะคะ มันเข็นจนยากเหลือเกินทีเดียวนะคะ ความรู้สึกของ บางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่ไกลกันนะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูขออีกสัก 10 ไม้เท้า มันใกล้ที่ถึงเวลาแล้ว อัศวินดาบ ชาวธาตุดินคุณอาจจะได้พบเจอกับใครที่เป็นชาวธาตุลมก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานขึ้นมาเป็นราชาดาบเลยทีเดียวนะคะ คุณจะได้ พบเจอกับชาวธาตุลม คนคนนี้มีความแตกต่างจากคุณ 2 เหรียญเกิดขึ้นนะคะ ความ balance ระหว่างความรู้สึก และอารมณ์คำพูดระหว่างคุณกับเขา เขาคนนี้มีความแตกต่างจากคุณนะคะ ทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้เลยทีเดียวนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูเท่ดูคมเข้มนะคะ ดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ ดูแบบแต่งตัวทันสมัยนะคะ ดูแลตัวเองเป็นรักตัวเอง แล้วก็เคารพตัวเอง แล้วก็มีเหตุผลมากๆ ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล ข่มอารมณ์ของตัวเอง มีความรู้ มีความสามารถมากๆเลยนะคะ คนนี้ ใครชาวธาตุดินที่รู้สึกว่ารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเริ่มต้นแล้วค่ะ มันกำลังจะเป็นการเริ่มต้นในที่ดีในจังหวะของเดือนพฤษภาคมนี้ อาจจะได้พบกับใครหรือคุยกับใครนะคะ ทางโลกออนไลน์อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ แต่มีความห่างกันและแตกต่างกันนะคะ เด็กถือถ้วยคือโอกาส สิ่งต่างๆคือ7เหรียญก่อนอันนี้มันอาจจะรู้สึกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูนิ่งๆมากๆเลยนะคะ แต่เลข13นะคะ release นะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะความสัมพันธ์ถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสอยู่แล้วก็คุณจะได้มีโอกาสเข้ามาทำให้ได้คุยกับใครบางคนที่อยู่ทางไกลจากคุณ และใครที่เป็นประเด็นกัน นะคะ ความรู้สึกของความสัมพันธ์อาจจะได้กลับมาคุยกัน หรือว่าได้รับข้อความนะคะ จากใครบางคนอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ก็เป็นไปได้นะคะ Devil กับ The High Priestess บางสิ่งบางอย่างมันจะรู้สึกว่ายังคงจดจ่อนะคะ ในเรื่องของการที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น คืออะไรก่อนอันนี้ที่มันรู้สึกว่าเป็นประเด็นหรือว่าเป็นปัญหาอะไรที่ไม่เคลียร์ไม่กระจ่างไม่เข้าใจนะคะ มันจะเป็น The Sun ค่ะ ความสุขสดใสอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกโล่งใจ ความมี energy พลังงานบวกๆเข้ามาอย่างมากๆ ขอให้ตั้งมั่นว่าเราจะต้องเจอสิ่งที่ดีๆและสิ่งที่ดีกว่านะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีที่เป็นแสงสว่างหรือว่าการเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ที่เป็นคนใหม่ที่เข้ามานะคะ อะไรที่มันไม่เคลียร์จะกระจ่างและเข้าใจแล้วคุณจะ move on ไปต่อได้นะคะ และอัศวินดาบนะคะ สี่ไม้เท้า คุณอาจจะได้พบเจอกับพลังงานของใครชาวธาตุดินที่เข้ามาจู่โจมคุณนะคะ หรือว่าเข้ามาจีบคุณอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือเข้ามามีแผนแพลนคุยในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์กันก็ได้นะคะ เพราะรู้สึกว่า ชาวธาตุดินคุณต้องการที่จะได้แต่งงาน คุณจะได้สุขสมหวังในเรื่องราวของความสัมพันธ์ และจะได้รู้สึกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามา แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคนนี้รู้สึกมีเสน่ห์เหลือเกิน อาจจะไกลเกินเอื้อม อาจจะรู้สึกว่ามันไปไม่ได้ แต่สุดท้ายอะค่ะ วันแล้วก็เวลาจะทำให้คุณได้รู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณได้เชื่อ ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่เชื่อ ก่อนนี้ที่ทำไมมันรู้สึกนิ่งเหลือเกินนะคะ ใครบางท่านธาตุดินอาจจะได้วิวาห์นะคะ อย่างมีความโรแมนติกเงียบๆไปแล้วนะคะ ใครที่รอคอยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ มันจะมีความ ที่ทำให้รู้สึก โอกาสที่จะได้คุยกับใครใหม่ๆนะคะ ชาวธาตุดินถ้าใครรู้สึกว่า ได้คุยกับใครอยู่ อาจจะได้ออกเดทอย่างกระทันหันนะคะ ไม่ทันได้ตั้งตัวก็เป็นไปได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่า รอพลังงานของคนคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นชาวธาตุลมหรือธาตุไฟอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะเป็นพลังงานของเดอะซันแล้วก็ราชาดาบ ใครที่ห่างกันออกไปจะได้กลับมาพูดคุยเคลียร์ปัญหาหัวใจกันนะคะ แล้วก็ตัดสินใจในเรื่องของการที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ เพราะจะมีเรื่องของการคุยกันอย่างมีเหตุผล คุยกันเข้าใจ คุยกันอย่างตรงไปตรงมา มีความชัดเจนกันเกิดขึ้นนะคะ ความสุขสดใสเกิดขึ้นในเดือน พฤษภาคมนี้นะคะ ขอให้ balance กับความรู้สึก แล้วก็ หน้าที่การงานหรือว่าคนที่เข้ามาหาเรา เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่แบบ หยินกับหยาง พลังงาน infinity ที่มีความรู้สึกว่าคนสองคนต้องปรับต้องจูนอะไรกันอย่างมากมาย ถ้าคุณกับเขามีความต่างกัน มีความไม่เข้าใจกัน เดือนนี้จะมีอะไรที่มันลงตัวขึ้น มัน smooth ขึ้น หรือว่ามีอะไรสิ่งใหม่ๆมาจุดประกาย ให้มีความสุขขึ้นจากก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่า เหนื่อยนะคะดูท้อ ดูทรมานเหลือเกิน แต่เดือนนี้จะมีเรื่องราวอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับชาวธาตุดินนะคะ อย่างแน่นอนเลยทีเดียว คุณจะเจอคนที่เขามีฉลาด เจอคนที่เขามีความฉลาดมากๆ ฉลาดที่จะเข้าหา ฉลาดที่จะจีบ ฉลาดที่พูด ฉลาดคุย เป็นคนที่มีการวางแผนที่ดีเข้ามาจีบคุณ เพราะชาวธาตุดินเป็นคนที่นิ่งมีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆ ชาวธาตุดิน เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขา friendly ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็น่ารักขี้เล่นนะคะ เข้ามามีความเป็นผู้นำแล้วก็มีเหตุผลมากๆ และจะมีการวางแผนในการเข้าจีบคุณด้วยนะคะ อย่างชาญฉลาด10ไม้เท้ามันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของการที่จะ ถ้าจะเข้ามาหาคนธาตุดินนะคะ ต้องไปให้สุดใจนะ ต้องนิ่งต้องยื้อให้มากๆ เพราะชาวธาตุดินเป็นคนที่เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึก ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนที่ดู ดูคนคนนั้นอย่าง เหมือนกับว่าดูให้ชัดว่าคนคนนี้เขารักเราจริงหรือว่าชอบเราจริงไหมด้วยนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นชาวธาตุดินก็อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรให้เขาได้เห็นด้วยนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณจะเจอคนที่เขาแบบ ฉลาดมากๆ แล้วมีความเก่งมีความสามารถมากๆค่ะชาวธาตุดิน เพราะฉะนั้นพลังงานสวยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันกำลังเริ่มขึ้น เป็นเดอะซันแล้วก็ พลังงานที่มันเหมือนกับว่ามัน จะออกไปสู่โลกที่มีแต่ความสุข โลกที่มันมีแต่ความสดใส ความ ที่ปัญหาที่มันรู้สึกว่าหนักใจอึดอัดเครียดมันจะ กระจ่างไปนะคะทำให้เราได้รู้สึกว่าได้ตัดสินใจหรือว่าได้ move on บางสิ่งบางอย่างได้ ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทำใจให้สบายๆนะคะ สุดท้ายให้มันเป็นไปตามจังหวะช่วงเวลาของชีวิตของคนเรานะคะ เรื่องราวกำลังดีๆเกิดขึ้นสี่ไม้เท้าแล้วก็เดอะซันแล้วก็อัศวินดาบเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าก่อนอันนี้มันจะรู้สึกว่า ยากเหลือเกินนะคะ เหนื่อยเหลือเกิน ท้อเหลือเกิน แต่ขอให้มั่นใจไว้ว่าคุณจะได้เจอโอกาสที่ดีๆอย่างแน่นอนที่จะเข้ามานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels นะคะ ชาวธาตุดิน คุณจะได้แต่งงานนะคะ คุณจะได้มีความสัมพันธ์ที่ ชัดเจน คุยกันอย่างมีความเป็นผู้ใหญ่อย่างมีเหตุผลค่ะ เพราะว่าคู่ของคุณนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลสุดๆเลยทีเดียวนะคะ ประมวลผลคิดนู่นคิดนี่ต่างๆมากมาย จะมาทำให้คุณได้รู้สึกว่าเข้าใจในความสัมพันธ์ที่ต้อง balance ปรับนะคะ ในเรื่องของความคิด เรื่องของการใช้ชีวิตแบบนี้ไปด้วย เรื่องของการงาน เพราะคู่ของคุณเป็นคนที่ handle อะไรได้ดีมากๆเลยนะคะ ขอ Romance Angels ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ Love yourself first ค่ะ คุณกำลังดึงดูดนะคะ คู่ของคุณเข้ามานะคะ รู้สึกว่าชาวธาตุดินอาจจะเจอแล้วด้วยนะคะ ในบางท่าน Separation Love yourself Attraction ค่ะ จงดึงดูดพลังงานที่เป็นพลังงานบวกๆเข้ามา ความรักของคุณ ความโรแมนติกของคุณนะคะกำลังจะ เข้ามาในชีวิตและเข้ามาในทุกๆวันเมื่อเรารักเราเคารพตัวเองเราหลงตัวเองมากๆนะคะ คุณก็จะยิ่งนะคะ ดึงดูดพลังงานนั้นเข้ามาเร็วมากๆเลยทีเดียว Love yourself เพราะสิ่งนั้นความรักจะวิ่งเข้าหาคุณ และจะวิ่งเข้าหาคุณแบบโรแมนติกมากๆ เพราะเขาจะมาฉุดรั้งคุณนะคะ ไม่ให้ไปไหนเลยทีเดียวนะคะ เมื่อถึงวันแล้วก็เวลาบางสิ่งบางอย่างการแยกการห่างเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เข้าใจนะคะ ในความเป็นจริงของโลกเรามากขึ้น เพราะสุดท้ายเราก็ต้องแยกจากกันอยู่ดีนะคะ เมื่อไหร่ที่อยู่ห่างอยู่แยกเราสามารถที่จะเอาความคิดหรือว่า สิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยกลับมาโฟกัสกับตัวเองได้ มีเวลาให้ตัวเอง เคารพตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น สร้างสรรค์สิ่งที่แบบทำให้เรามีคุณค่าในตัวตนของตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน ทำให้เรานี่แหละ พอเราเห็นคุณค่าของตัวเอง โฟกัสกับตัวเองนะคะ สิ่งต่างๆที่ ความรักที่มันเป็นพลังงานที่ห่างกันที่แยกกันที่นิ่งกันไป เดี๋ยวจะกลับมาในช่วงจังหวะที่ใช่ของชีวิต และก็มันจะรู้สึกว่ารวดเร็วแล้วก็กระทันหันมากๆ เพราะฉะนั้นอาจจะได้รับข้อความจากใครบางคนอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ชาวธาตุดิน เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาคมนี้มีสิ่งดีๆรออยู่ ขอให้ตั้งมั่นอดใจไว้กับความรักความสัมพันธ์ เพราะเป็นเรื่องของเวลาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ยังไงจะได้พูดคุยในเรื่องของการแต่งงาน หรือว่ามองเห็นอนาคต หรือว่าได้คุยกับใครที่เขามีความรู้สึกว่า ให้คุณได้รู้สึก ถึงอนาคตกับเขา และเขาจะเป็นคนที่พูดเรื่องราวของการแต่งงานในความสัมพันธ์ หรืออะไรที่มันสำคัญสำคัญคนคนนี้จะแสดงออก จะมี ในบางท่านในที่นี้อาจจะมีความชัดเจนในเรื่องราวของการขยับสถานะความสัมพันธ์กันอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เป็น passion พลังงานธาตุไฟและธาตุลมอยู่ตรงนี้ที่คุณจะได้ ติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือว่าพบเจอกับเขาคนนั้นนั่นเองนะคะ ก็ขอให้เดือนพฤษภาคมนี้เป็นโอกาสดีๆของชาวธาตุดินนะคะ ที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่าพบเจอนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ เข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกว่า พูดคุยในเรื่องของอนาคตกันมากขึ้น หรือว่าการได้เปิดใจเรียนรู้กับคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาที่มีความ แตกต่างกันแต่มีความลงตัวนะคะ เข้าหาการเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ เริ่มต้นกับสิ่งดีๆ สิ่งโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา หรือคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ เดือนหน้าค่ะ มิถุนายน สวัสดีค่ะ